ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เคียงใจจักรพรรดิ ตอนที่ห้า ไม่ผิดไปจากที่คาด หากกลับมาช้ากว่านี้ครึ่งเค่อ ป้าหยูคงส่งคนไปแจ้งท่านยาย นางเอ่ยโป้ปด กับบ่าวเล็กน้อย หันหลังสับเท้าเผ่นเข้าห้อง เคราะห์ดีที่คืนนี้เลือกชุดแต่งสีดำ บ่าวชราจึงไม่ทันสังเกตเห็นรอยเลือด เช่นนั้นอย่าหวังว่าคืนนี้จะได้นอน คงถูกซักฟอกจนตัวขาวซีดยันเช้า ทั้งวันเกิดแต่เรื่องยุ่ง วุ่นวาย ทั่วทั้งร่างเมื่อยล้าจนสุดประมาณ เมื่อทิ้งตัวลงบนเตียง หัวถึงหมอนจึงผล็อยหลับไปอย่างรวดเร็ว มีอิงตกใจตื่นอีกที ยามแสงอาทิตย์แยงตา รีบกระวีกระวาดลุกขึ้น เรียกหาหนิงเจียว ให้นำชุดเมื่อคืนไปเผาทำลาย อย่าได้ให้ป้าหยูเห็น สั่งบ่าวไพร่ให้เตรียมอาหาร ของแห้งเล็กน้อย จากนั้นจึงแต่งตัวชุดบุรุษ แจ้งป้าหยูเสร็จสรรพ ว่าจะไปพบท่านยาย และเข้าร้าน ไม่ทันรั้งรอฟังความทักท้วง ก็เร่งควบม้าออกไป ทิ้งเสียงบ่นของบ่าวชรา ไว้กับหนิงเจียวที่ได้แต่มองตามด้วยน้ำตาอาบแก้ม โธ่ คุณหนู เหตุใดทิ้งกันเยี่ยงนี้เจ้าคะ หนิงเจียวจำต้องกล้ำกลืน ฝืนทนฟังป้าหยูบ่น อยู่ครึ่งค่อนวัน กว่าจะหาทางหลบหนีได้ ขณะที่นายสาวได้แต่หัวเราะร่า ควบม้าไปทางวัดร้าง วัดตั้งอยู่ทางด้านเหนือของเมือง บริเวณนี้ในอดีตเคยเป็นที่ของสกุลหนึ่งแต่หลังจากทำผิด โดนโทษประหารทั้งตระกูล พื้นที่แถบนี้จึงถูกปล่อยรกร้าง วัดตั้งอยู่ตรงเนิน เหลือเพียงตัวอารามที่ไม่ผุพัง แผ่นกระเบื้องบนหลังคา หลุดล่อนออกมามาก หากเมื่อคืน ฝนตก คาดว่าในตัวอาราม อาจจะกลายเป็นหนองน้ำแทน ประตูเก่าๆ หลุดออกจากบานพับ เอียงกระเท่เร่ เมื่อก้าวเข้าไปด้านใน ก็พบรอยเลือดหยดลงบนพื้น เป็นดวงดวง ลากยาวไปจนถึงมุมหนึ่ง บนกองฟางนี้ตอนนี้กลับว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของร่างหนา เฮ้อ ศักดิ์ศรีของท่านช่างสูงเสียจน มิอาจทิ้งไว้แม้แต่คำขอบคุณหรือ นางส่ายหน้าเอ่ยประชดเขา ก่อนจะผินหน้าจากไป ในใจทั้งรู้สึกห่วง พะวง และหงุดหงิด ครึ่งหนึ่งก็กลัวว่าศัตรูนั้นจะตามมาพบที่ซ่อน อีกครึ่งหนึ่งก็หงุดหงิดที่เขาจากไป โดยไม่ร่ำลาสักคำ จุดหมายต่อไปคือร้านเครื่องประดับ นามมี่หวา เป็นดอกไม้งามลึกลับสมกับชื่อ ร้านนี้เริ่มขายเครื่องประดับมาเมื่อสองปีก่อน แม้จะเป็นร้านใหม่ และไม่รู้ว่าเจ้าของคือใคร แต่ด้วยความปราณีตและลวดลายที่งดงาม เปิดร้านได้ไม่กี่เดือนก็ทะยานเป็นร้านอันดับต้นๆ ที่คุณหนูและฮูหยินพากันเข้ามาอุดหนุน ขนาดร่ำลือกันว่า เมื่อปักปิ่นที่ทำจากร้านมี่วา แม้แต่ฮ่องเต้ก็ยังต้องเหลียวมอง มีอิงได้แต่ยิ้มรับกับคำร่ำลือนั้น ชอบเหลือเกินกับข่าวลือเกินจริง ยิ่งเมื่อแพร่สะพัดไปไกลเท่าไร ร้านของนางก็ยิ่งขายดีเท่านั้น คาดว่าอีกไม่นานคงมีคำกล่าวที่ว่า สวมเครื่องประดับจากร้านมี่วา แม้แต่เง็กเซียน เห็นก็ยังต้องตกตะลึง หากพวกฮูหยินและคุณหนูทั้งหลาย รู้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังคือหอคณิกา อันดับหนึ่งแห่งเมืองหลวง คาดว่าพวกนางคงแค้นจนกระอักเลือด ให้พวกนางเค้นสมองคิดทั้งชาติ คงยังนึกไม่ถึงว่า ผู้ออกแบบเครื่องประดับเหล่านี้จะนำแนวความคิดและคำชี้แนะ มาจากหญิงคณิกาที่พวกนางนึกรังเกียจ เรื่องนี้พูดไปแล้วช่างน่าขันนัก ร้านนี้นับเป็นสมบัติหนึ่งเดียวของนาง ยามนี้เป็นแหล่งบ่อข้าว บ่อน้ำที่ใช้เลี้ยงคนในเรือน หาใช่เบี้ยหวัดจากบิดา ที่มารดาเลี้ยงยึดไป แต่จะทำการค้าโดยอาศัยเพียงนาง ที่เป็นเด็กสาว มิต้องคาดหวัง ย่อมไม่มีผู้ใดเชื่อถือเป็นแน่แท้ จึงต้องให้ท่านยายช่วยออกหน้า จัดการให้ ด้วยความที่เห็นว่า หากขืนอาศัยอยู่ในจวน ด้วยสภาพที่ถูกรังแก ลิดรอน เบีย เช่นนี้ต่อไป ไม่ช้า จากคุณหนูคงจะได้กลายเป็นยาจก ทั้งถูกบิดาทอดทิ้ง ถูกแม่เลี้ยงเมินเฉย กลั่นแกล้ง อายุย่างสิบเจ็ดยังไม่มีแม่สื่อมาทาบทาม อนาคตคงแก่เทื้อ และคงหนีไม่พ้น หาทรัพย์สินไว้ประทังชีวิต ยามแก่ย่อมจำเป็นต้องทำอย่างเร่งด่วน ความจริงแล้ววิชาการแพทย์ของนางนั้น นับว่าเหนือชั้นกว่าหมอเทวดาทั่วไป ยามว่าง อาจารย์อาจะลงจากเขา แวะเวียนมาหา อืม มาหนีบตัวนางติดรักแร้ พาไปตรวจคนไข้ด้วย ได้เงินมาก็จ่ายค่าช่วยถือร่วมยา หาสมุนไพร ปรุงโอสถ แต่อาจารย์อาไม่ได้อยู่กับนางตลอด อารมณ์ดี ก็แวะมา อารมณ์เสีย ก็แวะมา อาจารย์อาคือบุรุษ ไร้อารมณ์ ดังนั้นนานๆที ท่านจึงจะลงจากเขาสักครั้ง อีกทั้ง ใช่ว่านางจะมีโอกาสแอบหนีออกมาจากจวนได้บ่อยๆ หากจะยึดเป็นอาชีพ คงได้เพียงฝัน และที่สำคัญ คงไม่มีคนไข้คนไหน อยากจะพาตัวมารักษากับเด็ก หารือกับท่านยายแล้ว อาศัยทรัพย์สินเงินทองที่บิดาเคยมอบให้ตลอด สิบปีกว่า มาตั้งร้านนี้ สอบถามความชอบจากเหล่าเจียเจียในหอคณิกา ฝีมือวาดภาพของนางนั้นล้ำเลิศอยู่แล้ว ยุ่งยาก เพียงหาช่างฝีมือดี ซึ่งก็ไม่เกินฝีมือของท่านยาย สามเดือนหลังจากตัดสินใจลงมือ สุดท้าย ร้านเครื่องประดับของนางก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา นางเพียงร่างแบบเครื่องประดับต่างๆออกมา ส่งให้หลงจู้ช่วยดูแลกิจการ กิจการของนางดีวันดีคืน เปิดเพียงครึ่งปีก็ได้ทุนค่าตั้งร้าน คืนอย่างรวดเร็ว ปีนี้นางเองก็มีแผนจะขยายสาขาไปต่างเมือง คาดว่าคงทำกำไรได้อีกไม่น้อย สินเดิมของมารดา ก็อาศัยขนมาไว้ในร้านชั่วคราว หาไม่แล้ว หาไม่แล้ว คงไม่พ้น มือแม่สามเป็นแน่ คิดแล้วก็น่าขำ แม่สามและคุณหนูสามของจวนแม่ทัพ ก็เป็นหนึ่งในลูกค้าชั้นดีของนาง ทำกำไรเข้ากระเป๋านางไม่น้อย ทุกสิบวัน นางจะต้องออกมาตรวจดูบัญชีของร้าน สอบถามความคืบหน้าของเครื่องประดับ ชุดใหม่ รายละเอียดต่างๆในร้าน รวมถึงลวดลายใหม่ๆ ว่าได้รับความนิยมมากหรือน้อย ปิดท้ายด้วยการตกรางวัลหลงจู้ ที่สามารถเพิ่มยอดขายในสามเดือนที่ผ่านมา เท่าแก่ตัวปลอม ยิ้มรับหน้าบาน ค้อมตัวเคารพคุณชายตรงหน้า ด้วยความซื่อสัตย์ งานดี เงินงามเช่นนี้ ไม่รู้ว่าตายไปอีกกี่ชาติ ถึงจะหาได้ วุ่นวายปวดหัวตั้งแต่เช้า กว่าจะถึงหอคณิกา ฟางสินก็ล่วงเข้ายามบ่าย มี่อิงในนามคุณชาย สื่อสื่อได้รับการต้อนรับอย่างดีจากเหล่าสาวงาม พวกนางล้อมหน้าล้อมหลังชวนนางคุยไปตลอดทาง จวบจนขึ้นชั้นสองสุดปลายทางข้างหน้าประตูบานใหญ่ คุณชายเจ้าสำราญจึงควักสินน้ำใจ แจกจ่ายสาวงาม ฐานะแท้จริงของนางนั้น มีเพียงไม่กี่คนในหอแห่งนี้ ที่ได้รู้ ใจคนยากแท้หยั่งถึง หากความลับเรื่องคุณหนูสี่แห่งตระกูลเว่ยแวะเวียนมาหอคณิกาเป็นประจำ คาดว่าบิดาคงต้องเอาถังคลุมหัวยามออกรบเสียแล้ว ท่านแม่ คุณชายซือซือมาขอเข้าพบ เจ้าค่ะ เชิญคุณชาย พวกเจ้าออกไปได้แล้ว เสียงทรงอำนาจดังขึ้นหลังบานประตู ไม่นาน หญิงสาวหลายคนก็เปิดประตูออกมา ยอบกาย คารวะนางอย่างอ่อนช้อย ก้าวจากไป ทิ้งไว้เพียง หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง ที่เดินเข้ามาเชื้อเชิญนาง ก้าวพ้นประตูเข้าไป พบห้องขนาดใหญ่ ที่ประดับประดาอย่างสวยงาม ภายในห้องกินบริเวณค่อนข้างกว้าง ด้านหน้าจดประตูเป็นทางเดินยาว ด้านข้างสองฝั่งมีตั่งขนาดใหญ่ ที่วางเครื่องดนตรีหลายชนิด สุดปลายทางเดินมีร่างร่างหนึ่ง นั่งพิงหมอนด้วยท่าทางเกียจคร้าน ทว่าดูทรงอำนาจ เย้ายวน คิดถึงท่านยายเหลือเกิน มีอิงในคราบคุณชายซือซือ ทิ้งตัวลงบนตั่งข้างกายนายหญิงใหญ่ของหอ ซุกหัวเล็กๆบนตัก ถูไปมาราวกับลูกแมวน้อย หึ อย่ามาทำปากหวาน หายหน้าหายตาไปหลายวัน นี่หากข้าไม่ส่งจดหมายไป มีหรือจะได้พบหน้าเจ้า โธ่ ท่านยายเจ้าขา ท่านพูดเช่นนี้มี่อิงน้อยใจนะเจ้าคะ ว่าแล้วนางก็เริ่มบีบน้ำตา พอ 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 อย่ามาแสดงละครต่อหน้าข้า เก็บกลับไปใช้ในจวนเจ้านู่น แม้ปากจะบ่น แต่มือขาวก็เริ่มมีริ้วรอยเหี่ยวย่น ก็อดไม่ได้ที่จะยกขึ้นมาลูบหัวคนตรงหน้าอย่างเอ็นดู หัวใจอ่อนละลาย ยามได้ยินถ้อยคำ ออดอ้อน สาวน้อยในอ้อมกอดจึงแอบเผยรอยยิ้ม เจ้าเล่ห์ยกมือขึ้นถูแก้มเนียน ของตนอย่างรักใคร่ ท่านยายไม่เคยใจแข็งกับลูกอ้อนของนางสักที ได้ข่าวว่าพ่อของเจ้ากลับมาแล้วหรือ หากท่านยายรับราชการเป็นเจ้ากรมข่าว ข้าว่า โอ๊ย พูดยังไม่ทันจบ เด็กสาวก็ต้องยกมือขึ้นลูบแขนป้อยๆ แซงทำหน้ายับยู่ เมื่อถูกท่านยายหยิก อย่ามาแซงทำเป็นร่าเริง นึกว่ายายไม่รู้หรือ มีเรื่องทุกข์ใจอันใด คนแก่ดุนางเสียงขรึม พลางเชยคางมน ท่านยาย ทราบใช่ไหมเจ้าคะ ว่าเหตุใดท่านพ่อจะต้องแซงทำเช่นนั้นกับข้า นางหลุบตามองมือของตนเอง ที่กำใจเสื้อท่านยายแน่น มือของนางสั่นน้อยๆ รู้สึกเหมือนมีก้อนแข็งๆ จุกอยู่ที่คอ อืม ในที่สุดเจ้าก็เข้าใจ ข้าควรจะเชื่อท่านยายแต่แรก ไม่ควรปั้นปึ่งกับท่านพ่อเลย หลานยาย เจ้าเองก็เป็นมนุษย์ พ่อของเจ้าก็เป็นมนุษย์ผู้หนึ่ง ไม่มีใครจะสละรัก โลภ โกรธ หลงได้หรอก เฮ้อ ตัวเจ้าเองก็อย่าได้คิดมาก มือที่เริ่มเหี่ยวย่น ลูบหลังหลานรัก อย่างปลอบประโลม หยดน้ำใสๆกลิ้งกรอกในดวงตาหง ทำให้หัวใจคนแก่เจ็บแปรบ ชีวิตนี้ นางรักคนเพียงสองคน แต่ตอนนี้เหลือเพียงหนึ่ง หนึ่งเดียวที่นางพยายามประคองไว้กลางฝ่ามืออย่างปกป้อง พ่อของเจ้าไม่อยากให้ข้าบอกเจ้า เขากลัวว่าหากได้พบเจ้า ได้กอดเจ้า จะตัดใจทิ้งเจ้าไว้ในจวนไม่ลง ได้แต่ฝากฝังเจ้าไว้กับข้า และส่งคนคอยคุ้มกัน เจ้าทุกย่างก้าว ยามออกเรือน จงภูมิใจเถอะ บิดาของเจ้ามั่นใจในตัวเจ้ายิ่งนัก ว่าต้องเติบโตขึ้นมาเป็นคนฉลาดเฉลียว สามารถเอาตัวรอดจากเรื่องเลวร้ายในจวนได้ ข้าเข้าใจในสิ่งที่ท่านพ่อทำแล้ว แต่อย่างน้อย ท่านพ่อก็น่าจะพาข้าติดตามไปชายแดนด้วย เจ้าเด็กโง่ มือขาวที่เริ่มเหี่ยวย่น เคาะลงบนศีรษะน้อยๆอย่างเอ็นดู ตอนนั้น อายุเจ้าก็ย่างสิบสี่ ไม่ใช่เด็กน้อยเหมือนเมื่อก่อน จะปล่อยเจ้าไว้ในค่ายทหารได้อย่างไร เรื่องนี้หากหลุดออกไปภายนอก จะรักษาชื่อเสียงอันดีงามของเจ้าได้อย่างไร และเหตุผลที่สำคัญที่สุด คือความเป็น ความตาย เกิดวันหนึ่งแม่ทัพใหญ่ ถูกตาย ใครเล่าจะรับประกันชีวิตน้อยๆของนางได้ ถูกทิ้งอยู่ท้ายจวน ชื่อเสียงของข้าก็ป่นปี้ไปไม่น้อยเจ้าค่ะ นางทำปากยื่น เจ้าเด็กคนนี้ เถียงข้างๆคูๆไม่โตสักที ก็ข้าอยากอยู่กับท่านพ่อ อยากปรนนิบัติท่านยายไปจนแก่เฒ่า บางเรื่องเราเองก็ไม่สามารถเลือกได้ แม้แต่ฮ่องเต้เอง บางครายังมิสามารถตามใจตัวเองได้ เฮ้อ แต่พระองค์ก็เลือกที่จะปล่อยตระกูลเว่ยไปได้นี่เจ้าคะ เสียทีที่ข้าเคยชื่นชม ในพระอัจฉริยภาพ ที่ไหนได้ ก็แค่เด็กหนุ่ม เลอะเลือน เจ้านี่อย่าได้กล่าวเช่นนี้ต่อหน้าผู้ใดเชียว เจ้าค่ะ นางแค่นเสียงขึ้นจมูกอย่างแง่งอน ขณะเช็ดน้ำตา จมูกแดงเรื่อราวกับกระต่ายน้อย คนมองหัวใจอ่อนยวบ อย่างสงสาร แล้วนี่ เจ้าคงหาทางออก เรื่องการคัดตัวเข้าวังหลวงไว้แล้วสิ ถึงได้ไม่เศร้าสร้อย สมองน้อยๆของข้า จะคิดสิ่งใดได้ ก็ได้แต่หวังพึ่งพาท่านยายผู้เฉลียวฉลาด ของข้าเท่านั้น เจ้าอย่ามาทำเป็นปากหวาน ไหน เล่าแผนของเจ้ามาสิ ข้าจะได้ช่วยคิดอ่าน จบตอนที่ห้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่องดินแดนนิยาย สามารถสนับสนุนได้ผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า พร้อมเพย์ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ ตอนต่อไปเป็นตอนที่หก เดี๋ยวเรามาติดตามเนื้อหากันนะคะ ติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ